สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 5 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 5 ซาแรนิตาน่ากับยูเวนตุส ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสอบพูโดยแฮนดิแคปซาแลนิตาน่ากับยูเวนตุส ศึกกัลโช่เซเรียอาแข่งขันกันตอนเที่ยงคืนตรง ยูเวนตุสทีมเยือนบุกต่อลูกควบ-10 ซาแลนิตาน่ากับยูเวนตุสอยู่กันคนละขั้วของตารางลีก ซาแลนิตาน่าเป็นทีมบ๊วย นะเป็นทีมบ๊วยมีแค่12คะแนน มีโอกาสสุ่มเสี่ยงตกชั้นได้ค่อนข้างมาก ยูเวนตุสเป็นทีมกลุ่มนำลุ้นแชมป์ลีก 43 คะแนน กำลังไล่จี้กดดันอินเตอร์มิลานอยู่ ผลงาน5เกมหลังสุดของซาแลนิตาน่าทีมหลังวิ่งฝาหมาจนตอก ชนะ1เสมอ1แพ้3กำไร2เกมขาดทุน3เกม ในขณะที่ยูเวนตุสทีมกลุ่มนำลุ้นแชมป์ลีกลุ้นที่ยุโรป 5เกมหลังสุดชนะ4เสมอ1การลงทุนกำไร4เกมขาดทุน1เกม ส่วนการเจอกันของทั้ง2ทีมนี้ในช่วง5ครั้งหลัง ยูเวนตุสดูดีกว่าเพราะเอาชนะมาได้ถึง4ครั้ง และเสมอกันไป1ครั้ง นี่คือรวมๆของข้อมูลพื้นฐาน ยูเวนตุสกับ ซาแลนิตาน่า นะครับ เมื่อมาส่องพูดูแฮนดิแคป เจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5ราย มองว่าจะไม่จบด้วยการเสมอกันเป็นอันดับแรกเพราะเป็นช่องเดียว ที่เจ้าเห็นเหมือนกันหมดเลยคือช่องเสมอปรับราคาเพิ่มขึ้นเป็นลูกศรสีเขียวอะ เหมือนกันทุกเจ้า แต่พอต้องเลือกข้างตามเชียร์นะปรากฏว่าช่องทีมเยือนอยู่ตัวดูดีกว่า เพราะเสียงข้างมาก4-1เป็นสิ่งที่เราใช้ตัดสิน อยู่เป็นประจำ นะมันชี้ว่ายูเวนตุสจะมา ในขณะที่ช่องซาแลนิตาน่าทีมโซนท้ายตาราง เป็นลูกศรสีเขียว3เกมลูกศรสีแดง2เจ้า ก็คือ3ปรับเพิ่มขึ้น2ปรับลดลงมันสวนกันเองอ่ะ เพราะนั้นหลังๆวันนี้พูอยู่กับยูเวนตุสนะ แฮนดิแคปราคาลูกควบของยูเวนตุส ก็ปรากฏว่าเป็นการปรับลักษณะเสียงข้างมาก4-1 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนยูเวนตุส และ4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่อง เจ้าบ้านซาแลนิตาน่า เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ยังมั่นใจว่ายูเวนตุสทีมเยือน จะบุกเอาชนะได้แน่ๆไปลุ้นเม็ด2ของแถมเพื่อกินเต็ม แต่ถ้าไม่มา ท่านก็จะเสียแค่ครึ่งเดียว ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่คุ้มครับ อยู่ต่อยูเวนตุสเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่5ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่7นี้ นะ ส่วนท่านใดครับยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะ ส่วน EP 5 ก็คือยูเวนตุสนี่เอง สวัสดีครับ